สวัสดีค่ะปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาลองน้ำยา 4:1 กันดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะทำไป 5:1 3:1 แล้วก็ครั้งนี้ทำ 4:1 ครั้งที่ทำกับพี่แอริกะนั่นก็ทำ 4:1 ไปแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูความชัดเจนอีกที อันนี้จะให้ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าเนื้อมัน slow นะคะ slow เนี่ยมันจะทำได้เป็นแค่บางครั้ง เพราะว่าอากาศสภาพอากาศหลาย ๆ อย่างนะ ห้องแอร์ห้องไม่แอร์อย่างเงี้ยมันยังหาคำตอบไม่แน่ชัด <laughs> อันนี้ค่ะทำแล้ว slow นะ จะบอกว่าถ้า slow ค่ะมันเนื้อจะไม่ฟูค่ะ อันนี้เป็น 4:1 เท่ากันดูนะคะ สังเกต ถ้าเนื้อ slow นะคะจะแบนๆค่ะ แต่ถ้าไม่ slow เนี่ยมันจะเป็นฟูๆขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำยาตัวนี้ค่ะจริงๆแล้วเขาทำออกมาเพื่อที่จะให้มันเป็นแบบนี้ก็คือไม่ slow นะคะ 3:1 อันนี้คือจะได้เยอะได้อยู่แล้วนะคะ 3:1 แต่ไม่ slow แต่อันนี้ที่ป้าพาคิดขึ้นมาเองค่ะ ที่มันให้มัน slow นะคะ แต่แล้วมันก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ เพราะว่าบ้านเราไม่เหมือนบ้านเขาเนาะ อันนี้คือ slow อยู่นะคะ อันนี้คือ 8:2 จะให้ดูความสูงของ 8:2 อันนี้ 12:3 ค่ะ ก็จะยิ่งขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เนื้อก็จะดีค่ะ มันอยู่ที่การคนจริงๆด้วยนะคะ บางครั้งคนได้บางครั้งคนไม่ได้ก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน แต่วันนี้จะมาทำครึ่งหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นทำเป็น2สี เป็นทูโทน2สีแบบนี้นะ อันนี้ก็เนื้อ slow หมดเลย นี่ ใช่ นิ่มๆ ก็ลองมาดูว่าทำไมทุกคนถึงทำไม่ได้กัน ก็เลยอยากจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ก็ถ้ายังไงเรามาดูชุดน้ำยาก่อนเลย เพราะว่าชุดน้ำยาก็คือเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวดูชุดน้ำยากันค่ะ
In the dell, hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the
ค่ะ น้ำยา A ค่ะ จะเปลี่ยนขวดให้เป็นแบบว่าขวดเดียวค่ะ เป็น 60 ซีซี แค่ขวดเดียวเลยค่ะ ปกติจะเป็น 30 ซีซี 2 ขวดถูกไหมคะ เราก็เลยทำให้มันแตกต่างโดยการที่เราไม่ต้องมาติดที่ syringe แล้วว่าอันไหนเป็น A เป็น B ค่ะ syringe ก็คือจะเป็นแบบแพ็คอย่างนี้เลย เป็นแพ็คใหญ่ก็คืออันใหญ่ใช้กับอันใหญ่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแกะ syringe ออกมาให้ดูนะ นี่ค่ะ syringe ใหญ่ อันนี้ syringe เล็ก เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบดีเลยว่าอันเล็กใช้กับอันเล็ก อันใหญ่ใช้กับอันใหญ่แบบนี้ค่ะ นี่ใหญ่ใช้กับใหญ่ เล็กใช้กับเล็ก แล้วก็ถ้วยคัพเค้กก็มีหลายสีค่ะ มีสีเขียว สีขาว แล้วก็มีสีชมพูค่ะ มี3สี ไม้ไอติมก็ให้5อันเหมือนเดิมค่ะ แก้ว5อันเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตัว สูตรค่ะ 4 ต่อ 1 นะคะ คนเบาๆแต่เร็วๆจะสโลว์ค่ะ อันนี้เราก็ต้องมาลองดูกันนะ โอเค พิมพ์ที่พาจะใช้วันนี้นะคะ เป็นพิมพ์ดอกไม้เป็นพิมพ์ไม่ชัดเนาะ นี่ประมาณนี้ พาชอบรูปนี้มากเลย อันนี้เป็นพิมพ์มาใหม่นะ เป็นตัวใหญ่กว่าเป็นตัวเล็กแต่หลายอันค่ะ หลายแถวประมาณ 2 4 6 8 10 12 14 15 ตัวค่ะ เป็นพิมพ์ตัวนี้ราคาเท่ากันกับพิมพ์ตัวเดิม แต่ตัวเดิมจะเป็นตัวหลุมที่ใหญ่กว่าค่ะ ดอกไม้ตัวนี้ขายดีมาก เด็กๆชอบนะคะ แต่วันนี้พาจะทำเป็น2ชั้น ตัวนี้ไม่ทำนะ ทำตัวเล็ก เพราะว่าตัวนี้ก็คือมีคนทำมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง2สี 2เฉดสีกัน ก็คือว่าเราจะใช้ 4 ต่อ 1 2 ครั้ง ก็คือเทน้ำยาไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แบบนี้เดี๋ยวให้ดู คือ 4 ต่อ 1 เข้าไปชั้นหนึ่งก่อนค่ะ สีหนึ่ง แล้วก็ค่อยเทอีกชั้นหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่งแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็น หลังสีขาว แต่ครั้งนี้จะทำแบบว่าตามสูตรเลยนะ ก็คือตามสูตรที่เขาให้มา มันอาจจะไม่สโลว์มาก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะคนได้หรือเปล่านะครั้งนี้มาลองดูแล้วกัน ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหากระดาษทิชชู่มาด้วยนะ เพื่อที่จะมา วางสลิงของเรานะคะ นี่นะ เราก็เริ่มจากน้ำยา A ก่อนเลยนะคะ เราก็ใช้สลิงตัวใหญ่ค่ะ ดันจนสุดนะคะ ดูด A มา 4 ก่อนค่ะ ค่ะจะใช้2ถ้วยเนาะ ทำ2อัน 2 ตัวแบบนี้ค่ะ อย่างละ 4 นะคะ อันนี้เราดูดลงไปแบบลึกๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวสลิงเปื้อนมากนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดค่ะ นี่นะคะ เราต้องเหลือไว้นะ เราจะไม่เอา 4 พอดีนะคะ ประมาณ 4 กับอีกขีดหนึ่ง เพื่อให้เป็นฟองอากาศค่ะ จะได้พอดีเป๊ะๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราทำ2ชิ้นเนาะ ค่ะแบบนี้ แล้วก็หาทิชชู่มาลองนะคะ แล้วก็เปิดไว้ด้วยนะ เปิดไปอย่างนี้ค่ะ ปิดฝา A ค่ะ เราก็ทำการใส่สีเลยค่ะ พาจะใช้เป็นสีชมพูกับสีฟ้าแล้วกันเนาะ ก็ยังใช้สีช็อกเหมือนเดิมนะคะ ขูดสีลงไปเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนคนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ไม่คนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะคนแบบไหนกัน
Ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ เปื้อนมือ เวลาคนค่ะ เราจะไม่ค่อยคนแบบว่า เราจะคนเขาเบาๆอะค่ะ เหมือนไม่โดนคนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้นะ ก็คือไม่จกแจกไม่อะไรทั้งนั้น เบาๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม เขาค่อยๆละลายละ ก็คือเวลาทำแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนสี เขาเรียกว่าสีอะไร สีช็อกชิป ก็คือมันจะไม่แบบว่าละเอียดซะทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะ ก็จะไม่คนกลมๆเลยค่ะ จะไม่คนแบบที่เคยคนมานะ แบบนี้ แบบนี้ ค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ เหมือนกันค่ะ ค่อยๆ จิ้มจิ้มแบบอย่างเงี้ย จิ้มจิ้มลงไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่ารอบที่พาแบบว่าคิดได้ว่ามันสโลว์พาจิ้มจิ้มแบบนี้ เพราะสีตอนนั้นเราใช้สีช็อกน้ำมันนะคะ มันเลยไม่เข้าเนาะ มันไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ย นี่แบบนี้ สีมันก็จะออกเป็น ตักๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เขาเข้ากัน ออกเป็นสอง แบบว่าทูโทนอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ พอเราได้น้ำยา A แล้วเราก็เตรียมบล็อกเลยค่ะ ค่ะ พอเราเตรียมบล็อกแล้วเราก็จะทำทีละอันนะคะ เอา syringe B ค่ะ syringe เล็กค่ะ ดันให้สุดนะคะ ดูด A ดูด B มา 1 ค่ะ เรามุดไปเลยนะ เราไม่ต้องมองเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ แล้วเราค่อย เห็นไหมคะ เป็นฟองอากาศเห็นไหมคะ เราต้องเป็น 1 ไม่ได้ต้องอีกนิดนึง 1 กับอีก 1 ขีดนะคะ พาก็ยังทำพลาดเหมือนกัน เพราะว่ามองไม่ชัดว่าตัวเองดูดมาครบหรือเปล่าค่ะ มันก็ไม่พอดีมันไม่ได้นะ อันนี้ก็ไม่ต้องตื่นเต้นมากนะคะ ปกติเลย ค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยๆปิด B นะคะ แล้วก็หาเชชู่มา วางไว้ ปิด เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งเนาะ เวลาคนค่ะ เราก็จะไม่ค่อยคนแบบว่า กลมๆค่ะ ค่อยๆตักขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เหมือนให้มันเป็นน้ำๆอ่ะ เอาอย่างนี้ ให้เนื้อมันละเอียดละเอียดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้แบบนี้นะ ก็จะไม่คนแรงๆ คนเบาๆค่ะ แต่คนไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังอย่างนี้ได้ค่ะ มันกล้องไม่ซูม มันใกล้กันเนาะ พอเริ่มร้อนนะคะ ร้อนสักนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มร้อนแล้วอย่างเงี้ย เราก็เทลงบล็อกเลยค่ะ
The mouse takes the cheese. Hi-ho the dairy-o, the
ยังนะพาก็ยังแบบ จับความร้อนอยู่ โอเค เทเลยนะคะ
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
Hi ho, the dairy-o, the cheese stands alone. The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho, the dairy-o, the farmer in the dell.
นี่ได้แล้วอันหนึ่ง
Farmer takes
เขาก็จะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ค่ะ ถ้าไม่ค่อยฟูเนี่ยจะดีใจมากเลย ถ้าฟูจะไม่ค่อยดีใจ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นนะ เราก็เอาอีกอันมาเลยค่ะ อีกอันหนึ่ง เหมือนกันนะคะ เอา B มาค่ะ ดูด1เหมือนกันค่ะ เขาฟูแล้วว่า 1 กับอันนี้1พอดีนะคะ เพราะนี้ไม่มีฟองอากาศ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เราก็ต้องช่วยเขาดูด้วยนะว่ามันมีฟองอากาศหรือเปล่า เราต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตักเขาขึ้นมาค่ะ คนเบาๆ แล้วไม่เร็วๆแล้วนะ เป็นคนเบาๆทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ คนไม่เหมือนกันนะ สองอันนั้น ก็พยายามจะทำให้ดูว่าเวลามันไม่เหมือนกันมันเป็นยังไง ก็คืออันนี้จะคนวนมากกว่า คือเขาต้องการให้นิ่งๆเนี่ย เซตตัวแบบเนี้ย อุ้ยฟูแล้วว่า ฟูแล้วแสดงว่ามันต้องไม่สโลว์แน่เลย แต่จริงๆหลักสูตรของมันก็คือไม่สโลว์นะ คือ3 ต่อ 1 นั่นแหละ ปกติเลย แค่ทำเป็นรูปได้พาป้าพาก็ดีใจแล้วนะ ไม่ต้องถึงกับสโลว์ก็ได้ ขอให้มันขึ้นรูปก็พอตอนนี้ อันนี้เทเลยนะ อันนี้เป็นหัวใจค่ะ
Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone.
อันนี้เหมือนจะน้อยกว่าอันนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราอัดคลิปไว้แล้ว เราจะต้องรู้แน่เลยว่าคนประมาณไหน และคนแบบนั้นเป๊ะๆทุกครั้ง นี่อันนี้น้อย น้อยจริงหรือเปล่า <laughs> เนี่ยอันนี้น้อย อ่ะ อย่าฟูนะ <laughs> อย่าฟูนะด้วย เราก็ทำอีกอันเลยค่ะ เพื่อที่จะทำสองสีเนาะ ป้าพาจะใช้สีขาวนะคะ ก็คือเราจะไม่คนเลย เราจะใช้เท่ากับเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือ4 ต่อ 1 ถูกไหมคะ 4 นะ เห็นปะ 4 กับขออีก1ขีดค่ะ หากระดาษมานะ ก็ปิดฝาค่ะ ต้องปิดฝาทุกครั้งเลยนะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ B ค่ะ B1 นะคะ B1 ไม่ใช่กล้วยหอมจอมซนนะคะ 1เดียวนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะ ก็คืออันนี้เราจะไม่โดนคนตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกปะ แล้วก็จะมาดูเนื้อขาวกัน ไม้ไอติม นี่ค่ะ คนน้อยๆหน่อยแบบเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้ต้องรีบเทก่อนนะ เพราะว่า มันเห็นไหมอันนั้นฟูน้อยเท่ากันเห็นไหมคะ อันนู้นสโลแน่นอน หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า เพราะฉะนั้นห้ามคนให้มันแบบ ให้มันเข้ากันหรอก ให้มันแบบเข้ากันนิดเดียว งั้นดิ งั้นดิ ฟ้าผ่า หรือไง พูด เนี่ยได้แล้วนะ ร้อนแล้ว ก็ขอเทอันนี้นิดนึง นิดนึง อันนี้เทเต็มๆเลย ถ้าอยากได้หลายๆสีกว่านี้เราก็ทำหลายๆชั้นก็ได้นะคะ ทำหลายๆชั้นมองไม่เห็นฝั่งนู้น โอเค เขาก็จะเซตตัวดีอยู่หรอก แต่อันนี้อะไรคะ สองสีป้าป้าเธอ <laughs> มันแบบว่าเพิ่งทำครั้งแรกอะค่ะ มันก็จะมีเลอะเทอะนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ไอ้นู้นทำไมสวยล่ะ ทำด้วยกันนะเนี่ย โอเค เราจะทิ้งไว้จริงๆ จะทิ้งไว้ไม่นานค่ะ ประมาณแค่10ถึง 15 นาทีเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ทิ้งเป็นแบบว่า 45 ขนาดนั้น เห็นป่ะมันเป็นฟองอากาศ ชึบชึบชึบ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแข็งแล้วเนี่ย มันเข้าไปในหลุมมันก็เลยเป็นฟองอากาศแบบนี้ อุ้ย อยากให้ออกมาดูดีนะคะ ที่รัก พร้อมใจหน่อยค่ะ จะแข็งแล้ว อีกนิดเดียว จบเสร็จทำอะไรไม่ได้แล้ว ทิ้งไว้ก่อนนะคะ
The farmer in the dell, the farmer in
ค่ะ ก็มาแล้วเนาะ ก็แห้งแล้วค่ะ แต่มันจะเป็นเหนียวๆอย่างที่น้องๆเขาทำให้ดูเหมือนกันนะ ก็เหนียวนิดหน่อยนะ ไม่เหนียวมาก หรือยังไง อันนี้เศษที่ออกมานะ เราก็แกะออกจากบล็อกกันเลยค่ะ แบบนี้ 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 อุ้ยตื่นเต้ว ก็ตื่นเต้นหมดนะ จริงอันนี้ไม่สโลว์อันนี้เป็นธรรมดาค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย ตอนแรกมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยค่ะ เราต้องทิ้งไว้ในอากาศสักพักหนึ่งมันก็จะหายเหนียวนะ นี่อย่าเพิ่งจับ อันนี้สโลว์ อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยมันเป็นสองสี เขาก็กลืนกันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ อันนี้ก็เหนียวเหมือนกันค่ะ งั้นเราต้องทิ้งไว้อย่างนี้ไว้ประมาณ15 นาทีเหมือนกันค่ะ วางไว้อย่างนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งจับนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวดูก่อนน่ารัก
The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the
โอเคค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะ เราก็จะแตะๆก็คือถ้าเขาไม่ค่อยเหนียวแล้ว เราก็จับเขาได้เลยค่ะ ลองบีบดูเนาะ ก็ไม่สโลนะ เป็นธรรมดาเลย ทำยากมากเนื้อสโลบอกเลย แต่น้องๆบางคนกลับกลายเป็นทำได้ <laughs> พี่พากลับมาทำอีกก็กลายเป็นแบบทำไม่ค่อยจะได้นะ ดูอันนี้4 ต่อ 1นะ ก็ยังได้อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบว่าโหเสียงรถดังอะข้างนอกอะ ถ้าสมมุติเราใช้5 ต่อ 1มันจะเละๆเดี๋ยวให้ดู นี่จะเป็นอย่างนี้เหนียวเหนียวติดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็น5 ต่อ 1นะ ดูสิเหนียวติดมือแล้วมันก็ไม่ยอมหายเหนียวนะ ถ้ามันอย่างนี้คือไม่ได้นะคะ อาจจะน้องๆทำผิดแล้วก็จะมีอีกอันนึง อันนี้เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือเละเหมือนกันเหมือนอันเมื่อกี้นี้นะคะ ด้วยการที่อันนี้ใช้4 ต่อ 1เหมือนกัน แต่ตอนดูดออกมาน่ะ เรามองไม่ชัดเจนเหมือนกับว่ามันเป็นฟองอากาศอย่างที่พาบอกเนาะเดี๋ยวจะเอาสลิงให้ดูสักอัน เหมือนเราดูดเข้ามาเนี่ย ช่องนึงมันเป็นฟองอากาศแล้วเรามองไม่ชัดค่ะ มันไม่พอดิบพอดีอะไรเงี้ย มันแบบเหลือประมาณเท่านี้ที่เป็นฟองอากาศเราก็ใส่เข้าไปเลย มันไม่พอว่าง่าย ๆ คือตัว B ไม่พอพาเลยทำแล้วมันเป็นอย่างนี้ แต่พาก็เห็นตัวเองอยู่ว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้ คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นไหมก็ลองดูค่ะ ลองดูก็เป็นจริงๆด้วยนะ มันก็พอดีน้องเกดเอาไปติดมันเลยติดกันอย่างนี้ ก็เลยมีความคิดไอเดียว่าถ้าทำติดอย่างนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะมีคนถามมาเหมือนกันว่าจะทำเป็นสองสีได้ไหม ซึ่งมันก็โออ่ะมันก็โอนะ เนี่ยบางครั้งก็ทำได้ บางครั้งก็ทำสโลได้ บางครั้งก็ทำสโลไม่ได้ มันอยู่ที่สภาพอากาศอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ มันก็ทำหลาย ๆ รอบแล้ว แต่อย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วเป็นฝีมือเรานี่น่ารักแล้วนะ อันนี้เราใช้กรรไกรตัดซะหน่อยนึง ถ้าสมมุติว่าเรากลัวมันน่าเกลียดอ่ะ ก็ตัดทิ้งไปเลยแบบนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการให้เขากลมๆแต่อยู่อย่างเมื่อกี้นี้ก็โอเคเนาะ นี่เห็นเปล่าน่ารักเลย มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง นี่ น่ารักอ่ะ เนาะทำได้นะ2สี two-tone เห็นไหมคะ จะเอาเป็นสีอะไรก็ได้ อันนี้ทดลองสี two-tone ให้ดูนะ แต่ถ้ามันจะ slow ก็คงไม่ได้ใส่ป้ายไปแล้วนะ มาล็อตใหม่เพราะขายเยอะมาก ก็คืออันนี้มันไม่ slow อยู่แล้ว มันก็ต้องตัดตรงนี้ทิ้งนะ แต่ต้องใช้4ต่อ1หรือว่า3ต่อ1นะ ใช้ได้แน่นอน โอเค งั้นคลิปนี้ปาพาไปก่อนนะ ถ้ายังไงก็ขอให้สนุกกับน้ำยาทำสกุชชี่กันทุกคนเลย งั้นคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the derry-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the